ก่อนนอนคืนนี้ กระซิบบอกตัวเอง ส่งไปยังจิตใต้สำนึก ฉันมีพลังสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีหัวใจทองคำนำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฉันมีสมองอัจฉริยะ สร้างจินตนาการอันล้ำค่า ฉันมีจิตวิญญาณที่ยกระดับเข้าสู่ความสุขสงบแท้ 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 ฉันมีพลังสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีหัวใจทองคำนำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฉันมีสมองอัจฉริยะ สร้างจินตนาการอันล้ำค่า ฉันมีจิตวิญญาณที่ยกระดับเข้าสู่ความสุขสงบแท้